สวัสดีค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เงาะออกเยอะ แม่ซีก็เลยชวนทำเงาะลอยแก้วนะคะ แต่พิเศษขึ้นมานิดนึงตรงที่จะสอดไส้สับปะรด ฉะนั้นรสชาติที่ได้ก็จะมีความหวาน เปรี้ยว อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาควานเงาะกันก่อนค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เงาะโรงเรียนทั้งหมด สาม กิโลกรัมนะคะ เรามาเริ่มจากการปอกเปลือกเงาะกันก่อนเลยค่ะ ใช้มีดกรีดให้รอบเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องลึกมาก ตื้นๆก็พอค่ะ จากนั้นก็เนี่ยค่ะ เศษๆแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะยังไงเราจะต้องนำไปล้างอยู่ดีนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ ล้างเงาะสะอาดแล้วก็มาเริ่มควานกันเลยค่ะ โดยการใช้มีดแกะสลักนะคะ เวลาคว้านเนี่ยแม่ซีจะเริ่มจากทางขั้วก่อนค่ะ แทงมีดเข้าไปถึงครึ่งลูกนะคะ แล้วก็พยายามให้ชิดเม็ดที่สุด จากนั้นก็วนให้รอบเลยค่ะ ระวังมือนะ พอวนครบแล้วกลับด้านค่ะ ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ แทงลงไปให้ชิดเม็ดที่สุด แล้วก็วนค่ะ พอวนครบแล้วก็ ดันเม็ดออกมา ก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ให้ดูนะคะ สองด้านสวยงามเลย
คว้านเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราจะนำไปลอยแก้วกันนะคะ หรือถ้าใครจะไม่นำไปลอยแก้วก็ได้ ใส่ชามปิดฝาแช่ตู้เย็นเย็นๆ ให้เด็กๆทานก็อร่อยชื่นใจไปอีกแบบค่ะ และสูตรของแม่ซีในวันนี้จะพิเศษนิดนึง นั่นก็คือจะสอดไส้ด้วยสับปะรด ฉะนั้นขั้นตอนต่อไปเราไปหั่นสับปะรดกันเลยนะคะ สับปะรดให้เลือกแบบหวานอมเปรี้ยวนิดนึงถึงจะอร่อยนะคะ เวลาหั่นเนี่ยเราจะไม่เอาแกนค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น ขนาดไม่เล็กเกินไปนะคะ ที่จะยัดใส่เงาะ ถ้าเกิดว่าเล็กเกินไปเวลานำไปต้ม สับปะรดจะหลุดออกมาหมดค่ะ เราก็ยัดใส่ในลูกเงาะเลยค่ะ นี่นะคะ ให้พอดีแบบนี้เลย ได้แล้วค่ะ หนึ่งชิ้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ พอสอดไส้สับปะรดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปต้มน้ำเชื่อมเพื่อลอยแก้วกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายขาว เกลือป่นเล็กน้อยหยิบมือเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใบเตยมัดเพิ่มความหอมค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไป สองลิตรครึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยมัดลงไป เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรงแล้วก็รอจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้ให้เพื่อนๆปล่อยให้เดือดไปสักพักหนึ่งเพื่อให้กลิ่นใบเตยมันออกมานะคะ พอได้กลิ่นใบเตยแล้วก็สามารถตักใบเตยออกได้เลยค่ะ แม่ซีก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วอะนะคะ จากนั้นก็ปรับไฟลดลงมาเป็นไฟกลางค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อยสำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีนะคะ พอทุกอย่างละลายดีนะคะ ปรับไฟลดลงอีกค่ะ จากไฟกลางมาเป็นไฟอ่อน แล้วก็ใส่เงาะลงไปได้เลยค่ะ ระวังนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเชื่อมเดือดอีกรอบก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องให้เดือดพล่านค่ะ แค่พอเดือดปุดๆหรือว่ามีไอความร้อนขึ้นมาแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ บางคนเนี่ยเอาเงาะลงแล้วปิดแก๊สเลยก็มีนะคะ แต่แม่ซีเนี่ยอยากจะให้เดือดอีกสักนิดนึงเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคค่ะ แล้วก็เห็นว่าน้ำจะเยอะนิดนึง เวลานำไปตักใส่กล่องมันจะพอดีกันนะคะ ถ้าเกิดว่าทำน้ำเชื่อมน้อยเนี่ยมันจะไม่พอเอานะ ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสได้นะคะ ว่าความหวานเนี่ยเป็นที่พอใจแล้วหรือยังนะ อืม สำหรับแม่ซีโอเคแล้วค่ะ หวานอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆ หอมใบเตย อร่อยมากเลยค่ะ พักให้เย็นสนิท จากนั้นก็ตักใส่ภาชนะอาจจะเป็นกล่องเป็นแก้วหรืออะไรก็ได้ แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนก่อนทานค่ะ จะยิ่งเพิ่มความอร่อยเพราะว่ามันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ถ้วยที่แม่ซีใช้ในวันนี้จะเป็นถ้วยเต้าหวยฝาสีทองค่ะ ขนาดก็น่าจะประมาณห้าออนซ์นะคะ พอเงาะลอยแก้วของเราเย็นตัวแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ถ้วยหนึ่งก็สักประมาณ สี่ลูกกำลังดีนะคะ ก็ใส่น้ำลงไป ประมาณนี้เลยค่ะ แช่เย็นๆทานชื่นใจมากเลยนะคะ ถ้าทำน้ำน้อยเนี่ยไม่พอแน่ๆเลยเห็นไหมคะ ฝามันจะเป็นแบบฝาฉีกค่ะ วิธีการติดก็ง่ายๆ กดให้ลงล็อกนะคะ อ่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทั้งหมด สิบเก้า ถ้วยนะคะ และอย่างที่แม่ซีบอกค่ะ ก่อนจะทานเนี่ยให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาหรือว่าช่องฟรีซก็ได้ อย่างน้อยหนึ่งคืน มันจะเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็ทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่วันนี้แม่ซีขออนุญาตไม่รอนะคะ เดี๋ยวจะนำไปใส่น้ำแข็งแล้วก็ชิมกันเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งให้เย็นๆแทนละกันนะคะ น่าทานมาก ชิมกันเลยค่ะ อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ แต่แม่ซีบอกไว้ก่อนนะคะ สูตรนี้เราไม่ได้ทำหวานมาก ฉะนั้นแช่เย็นแล้วทานโดยไม่ใส่น้ำแข็งจะอร่อยกว่า พอใส่น้ำแข็งไปแล้วมันจะจืดนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ รับรองว่าเด็กๆ หรือว่าคนในครอบครัวจะต้องติดใจแน่นอน เพราะว่ารสชาติเนี่ยหอม หวาน แล้วก็เปรี้ยวนิดๆ อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ